เดี๋ยวนายเข้าตัวนี้ เฟรดดี้ถูกเราเป็นบอนนี่ บอนนี่เขียน บอน เขียนไม่ถูก
ตัวนี้ เดี๋ยวผมเขียนไม่เป็นอ่ะแต่ กะ
ปรากฏมาแล้วจุ๊บ ไปต่อชีก้า เขียนชีก้าไหม มันเคยมีคนเขียนคำที่อยู่บนเสื้อของชิก้าเอาฟ็อกซี่เอ้ยไปอย่างเร็วโมเตนเฟรดี้ต่อโมเตน ไม่ใช่มันโกลเด้นเฟรดี้ต่อไปบีบี บลูนบอยนั่นเองเอ้ยอย่าบังอย่าบังต่อไป ทอยบอนนี่เสร็จแล้วก็ทอยเฟรดี้ แล้วก็ทอยชิก้าโอ้ยเกมอะไร โอ้ยเกมอย่าค้างโอเคทอยชิก้า โอเคไปเจ๊เราต่อไปแมงเกิลเอ้ยแอมทำไมไอ้คนรัสเซียเร็วๆเจ๊เร็ว เราไปไม่ผับเผ็ดไม่ใช่ผับเผ็ดมันไม่ในมาริโอนี่สักอย่าง
ว่า
สปริงแทรปพ่อมาเกิดเก้า
แอบ ไป
ต่อไปไนท์แมร์โกลเด้น ใช่ป่ะ
ยังไง
ไม่ใช่มันจะเป็น
ไปดู
สปริง ไม่รู้อ่ะไอตัวนี้เราไม่รู้ชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไรต่อหัวขึ้นไปโอเคต่อไปบอลลูล่าเขียนไปมาบอลลูล่าเขียนไม่ถูกเขียนบอลลูล่าโอเค เฮ้ยเบเซอร์คัสเบบี้ก็มาเล่นเนี่ยตัวนี้ไม่รู้
ไม่มีแต่ผู้หญิงอ่ะ
ตัวนี้ไม่รู้อ่ะตัวนี้ไม่รู้อ่ะอะไรวะ
ไม่นอกจากไปหาที่แบบที่ทำเนี่ยที่เราตอบได้
โอเคอ่ะ จริงๆวันไหนก็เดินไปเรื่อยก็ได้ บอนเน็ตต่อไป
เดี๋ยว
เซอร์คัสเบบี้เขียนได้ถูกโอเคเซอร์คัส ต่อไป ไม่รู้แล้วดูมันไม่เรียงผ้ากันนะ เนี่ยในส่วนของไนท์แมนมันอยู่ข้างหลัง อันนี้อะไรตอนอันนี้ชิก้าขาวไม่ใช่ชิก้าเผือก อันนี้เขาเรียกโมเตนเฟรดี้แล้วก็โมเตนฟ็อกซี่ ต่อไปโลไม่ใช่ แต่ตอนที่เจอมันต้องเขียนโลจริงๆนะ วันทำฟ็อกซี่อะไรวันทำฟ็อกซี่
ว่านี่แหละต้องการ
ไอตัวเนี้ย มันคือตัวอะไรนะดูไหม บาบูอะไร บาลูเนอะไม่ใช่บาบูนี่
ไม่
มา บาฮู ชื่อบาฮูเหรอ ไอตัวต่อไปนี่ก็คือมันโอ้โหเราก็เดินทางไกลอยู่นะสบอกมัวอยู่เลยบันนี่ วันทำฟอกสิ
ถ้า ดูที่ต้องตัวเอง
ต่อไปคือเดินไหน โอเคมาเจ้าให้น้องนายไม่เลยน้องนายไม่ผ่านแน่ น่าจะเขียนภาษาไทย อันนี้คืออะไรอ่ะคือ
มันก็ดี
ขูดอันนี้คืออะไรอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวขอนึกก่อนมันต้องคิดเร็วขนาดไหนนะอันนี้ในแม่ ไม่ใช่มันไม่ได้ชื่อในแม่มันชื่อ
เข้าไปมาแล้ว
โอเคอันนี้ในแม่บอลเลย
ไหนแม่บอก
มันมี fan-made อ่ะมันมี
ได้
fan-made ด้วยแล้วไอ้ม่วงเนี่ยไม่ใช่ fan-made เออไอตัวเนี่ยไอ Endoskeleton Nightmare เนี่ย Endoskeleton โอเค The Nightmare Endoskeleton Endo ไปได้ The Nightmare Foxy The Nightmare Freddy แล้วต่อไปก็เนอต่อไปนั่นก็คือไอยาโมไอยาโมชื่อมันคืออะไร ยาโมชื่อมันคืออะไรไม่รู้อ่ะอ่ะโอ้ยตอบอย่างเร็ว ดูดูมันไม่เรียงภาคแล้ว Circus Baby เดี๋ยวอะไรนี่ค่ะ พ่อมาเกิดเก้าไม่ใช่
อ่า
มันคือตัวละครที่เราจากครั้งแรกโอเคเจโน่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 เออเกือบละ เอ้ยมันหล่นไว้ข้างๆไม่ได้โอเคต่อไปฟอกซีต่อไปก็เจเจไม่ใช่ ยืบ มันคืออะไรมันคือตัวละครจากภาค3อ่ะมันคือ เฟรดดี้ดำ เดี๋ยวเราก็จะสุดแล้วแต่พวกเราไม่ความรู้อะไรเลยพวกเราแค่พูดแต่ว่าเราเขียนไม่เป็น ยกไปตัวแรกตัวแรกเขียนเป็น
พูดก็บอก
ไปไปไป
ช้าเลย
ต่อไปแมต่อไปแมงเกิลแมงเกิลแมงเกิลดำแมงเกิลแมงเกิลที่เคยคู่ไม่ใช่ ไม่เห็นตัวอะไรดำๆยืนอยู่ข้างหน้า
น่ะ
ว่ามันครบแล้วนะแล้วต่อสุดท้ายมันก็เป็นช่วงฮาโลวีนอ่ะเออตอบครับไอ้พวกหลังตอบไม่ได้พวก
เออ
หลังตอบไม่ได้
ฮาโลวีน
ส่วนเราอ่ะตอบได้แต่เราเขียนไม่ได้
ใช่
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ใช่ตอบได้
อันนี้คืออะไรแมงเกิลดำเหรอโอเค ไม่ใช่มันคือ ไอตัวต่อไป Nightmare Marionette ของจริงเนี่ย Nightmare Marionette ไอคนเนี่ยมันเขียนเร็วอะในตามมันไปเลยไอคนมีธงเนี่ย เดี๋ยว Nightmare Marionette Nightmare วัน
ยัง
Nightmare Marionette Nightmare Marionette มันต้องเขียนยังไง Nightmare Puppet <laughs> ไม่เขียนอย่างเงี้ย Nightmare Puppet มันชื่อ Nightmare Marionette Nightmare Marionette
ฮาโลวีนสอง ฮาโลวีนสองไม่ใช่ฮาโลวีนสอง
ไหน
มันเขียนไง
ไอตัวสุดท้าย fan-made โอเคเรียบร้อยมีคนเขียน Nightmare Marionette ถูก โอเคอันนี้คือได Nightmare บอลบอลนะไม่ใช่ Nightmare บอลนี่บอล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  อันนี้ไนแมร์โอ้มันตอบเร็วจังเลย เราเลยหายใจอันนี้ไอสามตัวนี้ไอสามสหายสามสหายดำเหมือนกัน
หลายหลายแล้ว
เออมันชื่ออะไรนะ ชื่อโอเคไปหาแล้วเย้ ถ่ายตกไปถ่ายกันหมด ถ่ายรูปกันหน่อย ถ่ายรูปกับ Circus Baby หน่อย บอกไปด้วย
ตัวไหนอ่ะ
คนที่อยากเริ่มใหม่เขาจะกระโดดลงมาตรงนี้แล้วไปเริ่มมาตรงนู้น โอเคเริ่มใหม่
มา
เขา
ถ่ายไปที่นี่ อ่ะเข้าไปได้ไง
เออรู้แต่แค่นั้นแหละ
ไม่ได้ ลูกไว้ ขออยู่ของก่อน
เฟดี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 และไอ้สุดนี่ใครเนี่ย
เราจะลองเหยียบของดักไปดู
มันไม่ได้ไอตอนที่คนมันลุมเยอะเนี่ยมันไม่ได้เออเฟรดดี้เขียนไม่ถูกโอเคถูกไปเลย
แล้วงาน
เราอยากมาโจรภัยคนเดียวเราอยากมาโจรภัยคนเดียว เอออยากมาโจรภัยคนเดียวจังเลยตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ดบอนนี่เห็นไหม
ก่อนไง
บอล
อย่าดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงหาบอล
ก่อนก่อน
ไม่มันไม่น่าจะเขียนอย่างนั้น เราเลื่อนขึ้นไปบนสุดแล้ว ไป แล้วบอลเนี่ยบอล ที่เรานายจุดพู เขียนอย่างนี้ถูกป่ะ ไม่ถูกไม่ถูก อ๋อเนี่ย หมดแล้ว โอเค ไอเราว่าเราน่าจะค้างอยู่ตรงนี้ถ้าเราเอาจริงอะคนส่วนใหญ่เขามากันหมดละโอเคงั้นก็ปิดคลิปให้เท่านี้ก็แล้วกันเดี๋ยวทิ้งลิงก์ให้